กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน เอฟซี สู่คู่สู่คนครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม แรงงานไทยในเกาหลีครับผม วันนี้เราจะมาเก็บผักครับผม เพื่อไปทำกับข้าวครับผม วันนี้เราจะเสนอสองเมนูนะครับผม มีนึ่งปลากระพงราดมะนาวครับผม นึ่งปลากระพงที่บ่าวนิไปตกปลามาล่ะครับผม ได้ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็จะมาเก็บผักชีลาว นี่ เก็บต้นหอมครับผม ไปใส่นึ่งปลาแซ่บๆ เลยครับผม มาเก็บ วันนี้เสนอหมกหม้อด้วยนะครับผม เขาจะหมกหม้อปลาที่เราไปดักมาล่ะครับผม แซ่บๆ ไปเลยหมกหม้อ สามกอพอละมั้ง ใหญ่เกินไปเลย ดูล่ะ วันนี้เรามาทำหมกหม้อปลา แล้วก็นึ่งปลากระพงราดมะนาวครับ วันนี้แซ่บๆ โอ้ ผักชีลาวจนสิเป็นแนวแล้ว ท็อปเสลอคือบ่เก็บไปกินมา ผักชีลาวสวยนะครับ ต้นหอมก็สวยครับผม อาจสิตั้งกล้องไว้ไกลแน่เลยเด้อพี่น้อง เนาะ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศสวนผักครับผม เนาะ ไม่เก็บนานครับ วันนี้ไม่เก็บนาน เก็บไปแต่พอกินพอ กับผักชีหอมครับผม นี่ อันนี้แต่งตัวอาจจะไม่สุภาพนะครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมดาครับผม ไปกินข้าวแล้วไปพาพี่น้องไปหาอยู่หากิน หรือว่าสิไปท่องเที่ยวไสก็ถ้าติดตามชมกันต่อไปครับผม เราจะหลกผักชีนี้ไปใส่หมกหม้อครับผม อู้ย ดูดิ สวยๆ ทั้งนั้นเลย สวยมาก สวยมาก มันมีคุณตูนะครับ คุณตูบ่ทันได้ปลูก มันหัวตะเบี้ยนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวว่านี่จะหลกผักพวกนี้ออกแล้วก็สิมาปลูกผักอีกเทื่อหนึ่งครับผม แต่ผักอีตู่เขาก็ซื้อมาแล้วเหรอวะ ผักอีตู่ คุณตู่ครับผม จะบ่เรียกกันสุภาพแน่ครับ ผักคุณตู่ครับผม เฮาจะไปเบิ่งบรรยากาศในครัวครับ โอ้ แตงกำลังงาม บักถั่ว ผัก พืชผักสวนครัวที่เกาหลี ก็จะมีประมาณนี้ครับผม เราจะไม่ได้ซื้อกินแล้วช่วงนี้ เพราะว่าเราปลูกผักช่วงหน้าหนาว หน้าร้อนกินเองได้แล้วครับนี่ เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วครับผม ไปติดตามในครัวกันอีกเทื่อหนึ่งครับผม เอากลับมาฮอดมาถึงกันแล้วครับในครัว วันนี้เราจะนี่ครับผม ปลากระพงที่บ่าวนิไปตกปลามาครับผม ไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก นี่ตัวใหญ่เป้งๆ ครับผม อู้ ตัวไซส์โลเลย ตัวไซส์โล มาฮอดแล้วครับ ประมาณ 8-7 ขีด กับหมกหม้อปลาครับ ที่บ่าวนิไปดักกุ้งมาครับ ไปดักปลาน้อยมา บ่แม่นปลาซิวนะครับ คล้ายๆ กับปลารด นี่เขาจะมาหมกหม้อครับผม เครื่องปรุงเครื่องแกงเขาก็มี นี่ คุณตู่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดสด แล้วเราก็จะทำน้ำจิ้มครับผม ทำน้ำจิ้มด้วยพริกสด น้ำจิ้มราดมะนาวครับผม ปลากระพงนึ่งมะนาวครับผม วันนี้เสนอเมนูกับหมกหม้อสองเมนูครับผม ผักกะบ่ทันได้ล้างหรอกครับผม เดี๋ยวล้างก่อน ขออนุญาตเตรียมเครื่องปรุงเครื่องแต่งแป๊บหนึ่งเด้อครับพี่น้อง นึ่งข้าวอยู่ครับผม เตรียมเครื่องปรุงเครื่องแต่ง เฮาสิตำข่าตะไคร้ไว้ใส่หมกหม้อนี่ครับผม มันบ่มีใบตองครับที่เกาหลี ที่เกาหลีไม่มีต้นกล้วยนะครับผม ที่พี่น้องเห็นต้นกล้วย เห็นกล้วยเยอะๆ เนี่ย ส่งมาจากประเทศอื่นครับผม ที่มาขายที่ประเทศเกาหลีครับผม เอา ขออนุญาตเตรียมเครื่องปรุงเครื่องแต่ง เราจะนึ่งปลาด้วยครับผม หม้อเดือดได้ที่แล้วครับผม เราจะเอานำปลาไปนึ่งก่อนนะครับผม นำปลาไปนึ่งก่อน นี่ ให้มันสุกก่อน แล้วเราค่อยมาเฮ็ดน้ำจิ้มราดครับ นึ่งตัวใหญ่ๆ ไปเลย นี่ เดี๋ยวเราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มราดอีกทีนึงครับผม พอนึ่งปลาให้มันสุกก่อนนิดนึง แล้วก็เราจะนำต้นหอมลงไปนึ่งด้วยกันครับผม แล้วก็ออกมาทำน้ำจิ้มราดครับ น้ำจิ้มมะนาวแซ่บจังซี่เลยครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตนึ่งแล้วก็จะตั้งปรุงเครื่องนี่หมกหม้อไปนำกันสองเมนูแซ่บๆ ครับผม หลังจากที่บ่าวนิโขลกข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม โอ้ย บ่ใส่กระเทียมเด้อ มันบ่ถืกกัน นี่ หมกหม้อเด้มื้อนี้ หมกหม้อเด้ หมกหม้อรสเด็ดครับผม นี่ครับผม ปลาที่เราไปดักมาครับผม มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลา ใส่ลงไป หาหยังมาก็กินอันนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็จะใส่หอมผักชีนิดนึง หอมผักชีนี่เพื่อความหอม นี่ ใส่ตอนนี้ไงไปเลย นึ่งปลาก็ใส่คุณตู่เหรอเด้อพี่น้อง แล้วก็แมงลักครับผม ช่วงนี้ก็ได้ซื้อกินอยู่ ปลูกบ่ทันได้ดอก หัวเราเป็นเบี้ยนิดหน่อยหนึ่ง ผู้ใดมีเบี้ยก็ส่งมาให้นี่เด้อ นี่ ใส่คุณตู่ลงไปก่อนครับผม ไม่ต้องเด็ดดีหรอกครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หอมติดกันไปนี่ หอมๆ ไปเลย มา ปรุงเครื่องนิดนึงครับผม ใส่แป้งนัวลงไป นี่ น้ำปลานิดหน่อย อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันเค็ม ใส่เกลือด้วยครับพี่น้อง ต้องใส่เกลือด้วย ทำอาหารทุกอย่าง เราต้องมีเกลือด้วย เกลือนิดนึง แล้วก็นี่ครับผม น้ำปลาร้านิดนึง เพื่อความหอมครับผม แซ่บ แล้วเราก็โคเล่ครับผม ภาษาไทยอาจจะว่าชง ภาษาอีสานโคเล่หรือว่าทรงลางให้มันเข้ากันครับผม พอเข้ากันแล้ว เดี๋ยว ต้องใส่หอมอีกนิดนึงครับผม ใส่หอมจังหน่อยนี่ ใส่หอมนิดนึง แล้วก็ส่งลางให้มันเข้ากันครับผม พอส่งลางให้มันเข้ากันแล้วก็ตั้งไฟเลย อาจสิหยอดน้ำล้างครกนิดนึงครับผม ย่านมันไหม้ อ้าว ก็ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนสุกอีกเทื่อนึง ว่าหน้าตามันจะเป็นตาแซ่บขนาดไหนนะครับผม ขออนุญาตส่งลางก่อนครับผม ส่งลาง ส่งลาง หรือว่าคน คนให้มันเข้าเครื่องแป๊บนึง แล้วก็ไปตั้งไฟเลยครับผม ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มาที่นี่เราจะมาข้างเตาครับผม ข้างเตาไว้เลย นี่หน้าตาได้ครับพี่น้อง ก่อนที่ยังไม่สุกครับผม อู้ มาดูนึ่งปลาสิ ว้าว นึ่งปลาใกล้จะสุกแล้วครับผม ก็มีสมุนไพร ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ใบแมงลักครับผม โอ้ มีแต่แนวตาแซ่บมื้อนี้ สองเมนูเด็ดๆ ครับผม บ่าวนินำเสนอ เดี๋ยวตำน้ำจิ้มมาที่นี่ เขาตำน้ำจิ้มมาราดเด้ อันนี้เขาก็สิหมกหม้อไว้ครับผม หมกหม้อไว้ นี่ปิดฝาไปเลยครับผม ไฟอ่อน นี่มาดูตอนสุกครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตำน้ำจิ้มราดปลา นึ่งปลาก่อนนะครับ ปลานี่เรานึ่งได้ที่แล้ว บ่าวนิก็จะนำหอมลงไปใส่ครับผม เพื่อจะให้มันสุกพร้อมกัน แล้วเราค่อยยกมาราดพริกอีกเที่ยหนึ่ง สุดเท่านั้นทางแซ่บ นี่ ใส่ฝั่งนี้ครับผม ใส่ฝั่งนี้ ใส่ฝั่งนี้ หมกหม้อก็ใกล้สุกแล้วครับผม หมกหม้อ หมกหม้อก็ใกล้สุกแล้ว นี่ทีเด็ดน้ำปลาร้านิดนึงครับผม น้ำปลาร้านิดนึง แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับพี่น้อง แล้วแต่มักครับผม นี่ บ่ใส่น้ำตาลหรอก บ่าวนิบ่มักน้ำตาล ปลาร้า น้ำปลานิดนึง นี่ครับผม แล้วก็มะนาว บ่แม่นมะนาวหรอกครับผม เขาเรียกอะไรนี่ เมลอนนี่ยัง บอกเมมอนนี่ยัง ในเหลือง มันจะออกไม่ค่อยเปรี้ยวนะ แต่มันก็ได้นะ เขาเรียกอะไรไม่รู้หรอก มีน่ะ มันเป็นหมากนาวเหรอครับนี่ มันก็ฝาลงไปเลย ใส่ทั้งเปียกเลย เวลาชิมมันค่อยหอม นี่ เม็ดเม็ดแหละ ไม่ต้องเอาออกหรอกครับผม เวลาเคี้ยวด้วยกันมันค่อยนึบๆ นึบๆ เป็นสูตรครับผม บ่ต้องเฮ็ดพิถีพิถัน บ่ต้องเฮ็ดงามหรอกครับ เฮ็ดกินเองนะ เราไม่เน้นสวย เราเน้นอร่อย แซ่บนัว แซ่บเวอร์ เมืองไทยก็ปลูกคือกันหมาก แซ่บหลายสินี่ พู้นน่ะ เอา เป็นแจ่วเลยเด้พี่น้อง พู้นน่ะ เอา เดี๋ยวจั่งค่อยมาเอานี่มาราดครับผม มาดูหน้าตาหมกหม้อปลา ปลาหลดเกาหลีกับกุ้ง อู้ เห็นไหมสวยพี่น้อง กุ้งสีสวยมากเลย กุ้งสีสวยมากเลยกับปลาเริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็นึ่งปลากระพงตัวใหญ่ๆ ปลาแบดเกาหลีครับผม มันสุกแล้วนะครับนี่ รอราดน้ำจิ้มครับผม สุดยอด เสร็จแล้วครับผม เสนอสองเมนูแซ่บๆ ครับผม โอ้ นึ่งปลาไอหวนครับผม ปลากระพงตัวใหญ่ๆ เป้งๆ ครับผม โอ้ย เอามาที่นี่ น้ำจิ้มเราก็ทำเรียบร้อยแล้ว เราจะราดลงไปเลยครับนี่ นี่นะ สูตรบ่าวนิครับผม อาจจะไม่หรูหราเท่ากับ นี่ อาจจะไม่หรูหราเท่ากับภัตตาคาร แต่รับรองความแซ่บครับผม โอ้ เป็นไงพี่น้อง เป็นไง เป็นไงครับผม ถึงจะไม่หรูหราเหมือนภัตตาคาร แต่หน้าตานี่แซ่บเว่ แซ่บเว่ แซ่บเว่ <laughs> อู้ หมกหม้อเราก็ได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู โอ้โห หอม หอมผักอีตู่ ผักคุณตู่มากเลย หอมจนดังจะสีกครับผม โอ้ หอม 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 หอมมากเลยนี่ ดูดิ หอมไหมพี่น้อง หมกหม้อ เพราะอุ หอมอีหลีพี่น้อง โอ้ย นี่แหละสองเมนู วันนี้เสนอสองเมนูเด็ดๆ เป็นตาแซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ย มา มา มาอยู่มากินนำกันที่นี่ ทั้งหมกหม้อ ทั้งนึ่งปลากระพง หรือว่าปลาแบดเกาหลีครับผม ราดนึ่งมะนาว ราดมะนาวนี่นะ จักว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใด แต่ว่าบ่าวนิจำได้ว่าเฮ็ดกินแบบนี้มันแซ่บก็เลยเฮ็ดครับผม อุ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย มา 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 มาแซ่บๆ นำแรงงานไทยในเกาหลีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคน ก็ขอฝากช่องน้อยๆ ของบ่าวนิเด้อครับผม เดี๋ยวบ่ว่าจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวบ่าวนิว่าจะพาไปหาท่องเที่ยว หรือว่าไปหาอยู่หากิน แรงงานไทยในเกาหลี การใช้ชีวิตในเกาหลีครับผม ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ